สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่างคม พาวเวอร์ซิ่ง ครับ วันนี้ก็จะพามาดูเจ้าตัว D100 วัตต์นะครับผม บอร์ดคาราโอเกะยอดฮิตยอดนิยมของเรานั่นเอง มาคลิปนี้ผมจะพามาดูการ อัพคาปาเข้าไปนะครับขับสีเข้าไปเพื่อให้มันสามารถขับกำลังออกมาได้เต็มที่แล้วก็ ระบบไฟอิ่มเดินเรียบนะครับ ไม่สะดุดไม่ตัดนะครับ เบสออกมาเป็นลูกๆกว่าเดิมนะครับ ก็ตรงนี้คลิปนี้ผมอธิบายไปแล้วนะครับ การใช้งานหลักๆของเจ้าตัว D100 วัตต์ตั้งแต่คลิปก่อนหน้านะครับสำหรับใครที่ได้รับชมไป ส่วนตัวนี้ผมจะพามาดูงานที่ผมได้การทำการ modify แล้วเรียบร้อยโดยการอัพสีเข้าไปประมาณ ห้า จุดนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูกันก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูงาน อัพ กับยังไม่ได้อัพนะครับ ส่วนตัวนี้ จะเป็นงานยังไม่ได้อัพนะครับ โอเคครับ ให้ดู อาจจะ ถ่ายตอนกลางคืนนะครับ ต้องขอโทษด้วยละกันเนาะ เพราะว่า กลางวันนี้มัวแต่ ทำตัวอื่นอยู่นะครับเลยไม่ค่อยมีเวลา เดี๋ยวมาดูงานกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้า D สิบ เอ้ย D หนึ่งร้อย วัตต์โอเคนะครับ อาจจะตัวฝั่งนี้มาดูกันก่อนเลย อันนี้เป็นงาน standard ทั่วไปนะครับ ที่โรงงานให้มานะครับ ก็ได้รีวิวไปแล้วก่อนหน้านั้นนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นงาน อัพสีโดยช่างคม Power Sing นะครับ นี่นะครับ อัพเข้าไปนะครับ สวยๆแน่นๆนะครับ เดินระบบเรียบร้อย ด้านในมันแกะยากผมก็เลยต้องอัพด้านล่างนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดการทำเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่า อะไรยังไงบ้างนะครับ เผื่อสนใจไปทำเองหรือว่า จะสั่งงาน modify นะครับ โอเค เบื้องต้นนะครับ ตรงนี้เราค่าเดิมเขาให้อยู่ที่ หนึ่งพัน ไมโครฟารัดนะครับ ที่ผม ได้รีวิวไปก่อนหน้าเนาะ แล้วก็จะตัวด้านล่างอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟารัดนะครับ คาปาที่ต้องใช้ก็จะเป็น step นี้ผมจะใช้ที่ หนึ่งหมื่น ไมโครฟารัดหนึ่งตัวนะครับ ตัวแรกแล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ หรือใครจะใช้ หกพัน ก็ได้นะครับ เจ็ดพัน ก็ได้เนาะ ค่า V ก็อยู่ที่ สามสิบห้า ขึ้นไปนะครับ ห้ามต่ำกว่าเนาะ ส่วนเจ้าตัวล่างเนี่ยผมทำการขนานเข้าไปครับ เพิ่มความจุของกระแสไฟเข้าไปให้นะครับ ก็ใช้ค่าเดิมนะครับ สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ ห้าสิบ V หรือจะใครจะใช้ สี่เจ็ดศูนย์ สามสิบห้า V ก็ได้เช่นกันนะครับผม ก็ วิธีการต่อนะครับ เหมือน D สิบ ทั่วไปเลย แต่คุณจะต่อยังไงให้ถูกขั้วนั้นอีกทีนึงนะครับ ก็สำหรับขั้วนะครับ ด้านบนผมถอดออกแล้ว เดี๋ยวให้ดู ถอดออกเลยนะครับไม่ต้องขนานนะครับหลักๆตัวนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวซูมให้เรียบร้อย การดู ขั้วบวกลบของ เจ้าคาปาตัวเดิมนะครับ นี่นะครับ หนึ่งสองสามนะครับก็ดูที่สัญลักษณ์ มันจะมีฝั่งเป็นวงกลมนะครับอันเดิม ฝั่งที่เป็นขีดลายๆนั่นก็คือฝั่งลบนั่นเองง่ายๆเลยนะครับส่วนฝั่งที่ โล่งๆเขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกว่าเป็นบวกนะครับสัญลักษณ์บวกไว้ให้นะครับ พอพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็ ดูว่าไอ้ฝั่งตรงข้ามนั้นมาอยู่จุดไหนของบวกนะครับ ง่ายๆเลยแล้วก็จำให้ถูกต้องนะครับจะได้ไม่เสียหายเนาะ ส่วน คาปาเนี่ยถ้าเป็น standard ที่เขามีเปลือกมาให้เนี่ย เขาก็จะมีเจ้า สัญลักษณ์บวกเอ้ยสัญลักษณ์บอกนะครับว่าฝั่งเนี้ยที่เป็นเส้นแบบนี้มีสัญลักษณ์ลบหรือไม่มีมันคือฝั่งลบ แล้วก็ เดินสายเพราะว่าขามันสั้นจำเป็นต้องเดินสายแบบนี้นะครับ เดินสายฝั่งลบ เข้ามาที่ จุดเชื่อมต่อนะครับ ของบอร์ดแบบนี้เนาะ นี่นะครับนี่ ก็ เชื่อมต่อเข้าบัตรกีได้เลยนะครับส่วนบวกตัวเนี้ยฝั่งนี้ ก็วิ่งเข้าที่ ตัวบวกได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเอาตัวยังไม่ทำมาให้ดูจะได้เห็นภาพกัน สักครู่นะครับ คุณไว้นิดนึงโอเค อันนี้งานยังไม่ได้ทำเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนจะชี้ให้ดูนะครับ โอเคจุดแรกนะครับคาปาจุดแรกนี่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นขาบวก นะครับนี่จะเป็นขาบวก นี่เป็นขาลบของคาปาตัว หนึ่งหมื่น ไมโครที่เราใส่เข้าไปส่วนตัวถัดมาฝั่งนี้เป็นบวกฝั่งนี้จะเป็นลบของตัว สี่พันเจ็ดร้อย ไมโครนะครับตัวนี้จะเป็นบวกตัวนี้จะเป็นลบนะครับนี่สังเกต สังเกตบวกลบตัวบวกลบบวกลบนะครับแล้วก็ ถัดมานะครับตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้คือฝั่งลบของ ตัวนี้นะครับฝั่งลบใส่ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษทีเป็นฝั่งบวกนะครับ ตัวนี้นะครับส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยตรงนี้ นี่นะครับ เป็นขาลบของคาปาตัวนี้นะครับ บัตรจีให้ถูกต้องเนาะ ตัวนี้ก็เช่นกัน มันจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นบวกนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นลบนะครับ ก็บัตรจีกันให้ถูกต้องเนาะ ก็การเพิ่มคาปาเข้าไปก็มีแค่นี้นะครับ แต่ว่าผมต้องเตือนไว้ก่อนว่าถ้าเพิ่มไม่ถูกต้องเนี่ย รับรองคาปาคุณระเบิด อันดับแรกคาปาระเบิดถ้าต่อผิดขั้วนะครับ หลังจากที่ระเบิดแล้ว ถ้าโชคร้าย ไอ ซี ตัวอื่นก็พังไปด้วยนะครับ ถ้าโชคดีก็ ไอ ซี ไม่พัง เปลี่ยนคาปาที่มันระเบิดแล้วก็เทสใหม่ได้ อันนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยอย่าบลัดกี เศษต่างๆต้องไล่ดูดีๆนะครับ ไอ้พวกขาเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยบางทีมันก็ไปเชื่อมขาบวกไปจ้ำขาลบขาลบไปจ้ำขาบวกที่ซื้อมาแล้วเสียไฟปุ๊บ spark ตุ้มอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาเราทำเนี่ยบลัดกีเข้าไปเนี่ยเศษมันจะมีนะครับ ก็ระวังท้ายให้ใช้แปรงปัดออก หลังทำเสร็จ ก็จะแปรงใช้แปรง แปรงพวกประมาณนี้เนาะ ปัดแบบนี้นะครับ ทำความสะอาดหน่อย ก่อนจะทำการเสียบปลั๊กไฟ ในการเทสทดสอบนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเจ้าตัว Modify เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้ทรงนี้แหละ นี่นี่ อันนี้ผมยังไม่ได้ติดพัดลม นะครับ ยังไม่ได้ติดพัดลม ซึ่งพัดลมก็จะติดเข้ามาตำแหน่งนี้ นะครับ เพื่ออัดความเย็นเข้าไป แนะนำพัดลมที่ใช้ต้องเป็น ยี่สิบสี่ วี ขึ้นไปนะครับ ยี่สิบสี่ วี น่าจะรับได้ที่ ยี่สิบแปด วี อยู่พัดลม แล้วก็เดินสายตรงนี้นะครับ พัดลมที่ใส่ก็จะเป็นแนวนี้ อันนี้เป็น D สองศูนย์ นะครับ ก็เป็นสไตล์นี้นี่ใส่เข้าไป อัดเข้าไปที่ชิปเลยนะครับ ความเย็น เพราะว่าถ้ามันร้อนเกิดปัญหาแน่นอนเนาะ ส่วนเจ้าตัว D หนึ่งร้อย ก็เดี๋ยวจะใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินสาย ต่อลำโพงตรงนี้นะครับ บัตรกรีเดี๋ยวมันมีสาย เข้ามาที่มาด้วยก็จ้ำลงไปเลยนะครับ ส่วนเจ้าตัวเสียงแหลมแล้วก็บัตรกรีเพิ่มบวกลบครับง่ายๆ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบ การอัพซีแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อที่ช่างคม Power Sync ได้นะครับ ที่ ไลน์ ที่ให้ไว้หน้าวิดีโอหรือ Facebook ที่ให้ไว้ในใต้วิดีโอได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็ไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน หน่อยๆนะครับ ลองทักมาสอบถามกันด้วยกันได้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างคม Power Sing ด้วยนะครับ คลิปหน้าเรามาฟังเสียงกันว่าเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม